อ๋อก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมครับ นายก็สมาครับกับเกม Minecraft นะ ในเวอร์ชั่น หนึ่งจุดหกจุดสี่ ครับ ตรงนี้นะฮะ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรกกันครับ จะสร้าง world ใหม่ครับ Survival แน่นอน อ่า อันนี้ขอเป็น bonus chest สักหน่อยนะครับ ก็นี่นะครับ Creative ไปเลย โอ้ ไปครับ <coughs> เราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่า มันกว่าเยอะ อือหือ เกิดในป่าด้วย โอ้ย แหลกแหลกแหลก โอเค ผมก็ <coughs> Too many item ไม่ใช้นะครับ ก็ใครเห็น mod อย่างนี้ครับ อยากได้ครับ สามารถขอ mod ได้นะครับ อุ้ยแหลก โอ้ ก็คงจะไม่ไหวจริงๆครับ ขอปรับภาพสักหน่อยแล้วกัน อันนี้ อันนี้ โอเค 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 มาแล้ว อู้ โอ้ นี่เจอแล้ว อู้ อู้ โล โล โอ้โห คงต้องปรับเป็น normal ระดับไกลสุดนี่คงจะไม่ไหว ก็นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดครับ ที่อัดลงโดย มี ตัวตนอยู่แค่คนเดียวครั้งแรกนะครับ ก็ จะไปได้ไกลขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ การเอาชีวิตในคืนรอดของ หนึ่งจุดหก นะครับ ตอนนี้เขาก็มาถึง หนึ่งจุดเจ็ด กันละ ยังไม่โหลดมาเล่นนะครับ ตามจริงก็เคยโหลดมาเล่นนะครับ แต่ว่า พอเอาไปลงวินใหม่ก็ขี้เกียจโหลดใหม่นะฮะ ตามจริงแล้ว หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ พอลงวินใหม่แล้ว ดันลง หกสิบสี่ บิตมาครับ ก็เลย หาตัวเปิดเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนไม่ได้ครับ โค้ด หกสิบสี่ บิตหาย หาไม่เจอเลยนะครับ อยู่ในโค้ด สามสิบสอง บิตนะฮะ อืม ก็ ตอนช่วงนี้ก็อาจจะน่าเบื่อแม่งกระตุกอะไรนักหนาฟ้า กูช็อตแล้วนะ อืม บรรยากาศวังเวง เหมือนอยากวิ่ง วิ่งหนีอะไรสักอย่าง โอ้โห ก็ขอปรับ ไทนี่จนกว่าจะออกจากป่าแล้วกันนะฮะ ตัดไปเลย มุงไม้เนี่ย เอ้าเหี้ยลื่น ไป ทางไหนมันเขตออกจากป่าวะ ดีมีแซมมินิแมปช่วยนะฮะ อืม มันมีขอบสุดของป่าวะเนี่ย โอ้โห โหดร้ายอะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ จะเอ๋เบบีอยู่ไหนกัน เสียงแบบ ผมอยู่ใกล้ก้อนพลังงานมากเลยนะฮะ โอ้โห ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอออกวิ่งออกจากป่าก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับสักโอเคครับ ก็กลับมาต่อกันอีกครั้งนะฮะ โอ้ก็ตอนนี้ออกมานอกเขตป่าครับนะครับ ยังอยู่นู่นอยู่เลยครับ ก็อันนี้ก็ใช้เวลาวิ่งนานสักหน่อยครับ เพราะว่านี่ครับลงไปขุดเหล็กมาด้วยครับ ขุดเหล็กขุดโคนะฮะ ตอนนี้ต้องการเนื้อนะครัช ไม่งั้นตายแน่ โอเค คลายหมด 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 ตาย ก็ไอของหินนี้ผมก็ได้มาจากกล่องนะครับ อย่าลืมนะท่านผู้ชม อืม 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 กระตุกเหี้ยอะไรของกูเนี่ย โอ้ยแหลก โอ้ ถ้าให้ไปต่อก็คงจะไม่ไหวอะนะ เริ่มหิวข้าวแล้วอะนะ ไหนดูซิ มีแปดชิ้นพอดี คราฟโต๊ะคราฟหน่อย โอเค ตั้ง ตั้งเสร็จครับ เตาก่อนเลย ไป หนึ่ง เผา ขอขึ้นไปสำรวจข้างบนก่อน เอา จอดับ อันนี้ผมไม่ได้พูดให้ทะลึ่งนะครับ จอผมดับจริงๆครับ การ์ดจอไม่ค่อยดีนะครับ ทำงานบ่อยนะฮะ เปิดใช้งานมันบ่อยครับ อุ้ย เมื่อกี้ก็จอดับอีกรอบนึงครับ อืม โอ้โห นู่นก็เขตหิมะ โอ้โห กูโดนกี่ใบอมล้อมรอบวะเนี่ย เออ ครับ ไม่ต้องลองฮะ อี ถ้าเรายังไม่ได้อาหารนะจุดๆนี้ครับ ได้ลองอ้วนแน่ เอาเอ้ย กูเอาโต๊ะคาพ่อไปเผาทำไมเนี่ย โอเค หวังว่าโคประมาณ สิบห้า อันนี้น่าจะพออยู่ได้สักคืนสองคืนนะฮะ อืม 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 หมดพอดี เอา โอเค ไป ขึ้นเขาต่อ อืม อืม โอเค ก็เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านไว้แถวนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับ โอ้ย การกระตุกในครั้งนี้ เอ้ย ไม่เกี่ยว เออ สร้างบ้านอยู่แม่งแถวนี้แล้วกัน เออ เอา เมาอะไรของกูวะ ทุบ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  นี่ เอาตรงนี้เป็นกลางบ้านครับ จำไว้นะครับ อืม โละ ได้เวลาขุดแหลก แสกทะลวง โหย ทันไหมเนี่ย เออ เอา จอดับมาอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้ย นี่เป็นการสร้างบ้านอยู่แบบด่วนนะครับ เอา ลืมหยิบออกมา จำไหมครับ อันนี้สไตล์ยูโฟครับ บ้านอเนกประสงค์ ทำไปก่อน ค่อยว่ากันทีหลัง อืม นี่แหละ เอาหมด แหก สี่สิบอันน่าจะพอเอา โอ้ย แหลก โอ้โห แหลกไม่พอจอดับด้วยมึง ไอ้เวนเอ้ย อืม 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 ปกติวางบล็อกมันก็ยากอยู่แล้ว เอา เออ วาง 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 นี่ วาง วาง เออ เออ ปิด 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 อืม ขาประตูสักหน่อย สบายใจ อืม อืม อเนกประสงค์โลกเลยอย่างเงี้ย อืม สักหน่อย อดใจไม่ไหว อืม มีดินไหม มี โอ้โห จอดับ เอออย่างนี้เลย บ้านอเนกประสงค์ครับ ทำไปก่อนฮะ อย่าเพิ่งเครียด เอ่อ อ้อ ผมลงมอดไอ้นี่นะครับ แค่ผมถือท็อตนี่ก็สว่างแล้วนะฮะเนี่ยฮะ อยากรู้ก็นี่ฮะ เห็นไหมครับ เฮ้ย แต่อันนั้นมามันก็ไม่ค่อยจะดีนะ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขับเตียงก่อนสักครู่พี่ อย่าเพิ่งเดินมา อืม สบายใจแล้วเงี้ย กูนอนละ อืม อ่า วันแรกของเราก็ผ่านไปได้ด้วยดี เอามึงยังไม่ตายอีกเหรอ อืม ไม่รอดหรอกไอ้สัส จอดับนะครับ ทำไมมันดับบ่อยจังวะ อืม แอะ เอาแอะ เอาแอะ อะไรอยู่หน้าบ้านกูเนี่ยฮะ ฮะ ทำไม โอเคนะฮะ โอ้โห คืนแรกของเราก็ผ่านไปได้อย่างอุจาดชาติชั่วยังไงสักอย่าง บ้านกูก็ อื้อหือ ซะอย่างนั้นนะนะ บางทีมันก็จะอเนกประสงค์โลกมั่ง สี่ เจ็ด อืม นี่ครับ บ้านอเนกประสงค์โลก อืม อเนกประสงค์โลก โอ้โห โอเคเลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องทำอะไรละ <laughs> อยู่มันอย่างเงี้ยแหละครับ โอ้ย หาทรายจากไหนดีอะเนี่ย ทำกระจก โอ้ อยู่ตรงนู้นมี เออ จำได้ จำได้ หมูเราอยู่นี่ก่อนนะ อืม โอ้ย เชี่ยทางขึ้นมันก็ลำบากเหลือเกิน เฮ้ย โอ้โห แฮมเมอร์ โอ้ย แหลก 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 อีชิง อืม โห สบายใจแล้วอย่างเงี้ย อ้าว น้ำไหลเลย อ้าว ขุดแหลก พอแล้วแหละ <coughs> เอ้ยเดี๋ยวแวะไปขุดโคก่อนครับ อื้อหือ หวัดลงคอ จอดับ ถ้าผมเกิดไม่ขยับไปนะฮะ ก็แปลว่าจอดับนะฮะ นั่นอีกแล้ว อืม อะไรเนี่ย ขูด ขูดให้หมด หินมันไม่ค่อยมีใช้ครับ เก็บไว้ใช้บ้าง อืม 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 อ่ะ อันนี้จอดับนะครับนะ แล้วก็ผมไม่ได้ ไอ้ต้องเดินอะไรก็เลยยืนขุดไปอย่างนั้นแหละ ทั้งสภาพที่จอดับอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องผวนนะครับ ผวนแล้วมันจะกลายเป็นทะลึ่งทันทีนะฮะ อย่าผวนเด็ดขาดเลยนะครับ ผมโดนคนผวนใส่หลายรอบนะครับ ไม่ต้องไปผวนมันนะฮะ อะไรวะ อ๋อ รู เอ๊ะ ขึ้นไปปลูกต้นไม้ข้างบนบ้างดิ ขี้เกียจลงมาตายข้างล่าง มีดอกไม้ มีดอกไม้ โอ้โห โอ้ย แหลกแหลก แอปเปิ้ล โอ้โห สบายใจเลยเงี้ย อืม สองลูก ก็เดี๋ยวแอปเปิ้ล ถ้ามันปลูกได้ก็อยากจะปลูกนะเนี่ยแอปเปิ้ล เอาจอดับ จอดับ มันปลูกได้จะปลูกเป็นฟาร์มเลยครับ แอปเปิ้ลเนี่ย แม่งปลูกไม่ได้ดิปัญหา เฮ้ย ไม่มีระบบปลูกแอปเปิ้ลบ้างเหรอ มีนี่สบายใจเลยจริง ไปปลูกแอปเปิลไปทำแอปเปิลทองกินสบายเลยเงี้ย โอ้แหลกแหลก อืม คอมกูกากขนาดนี้ ข- ขนาดนี้เหรอ มัน มันซ้ายวางต้นไม้ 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 เอาท็อตปักไว้หน่อย เดี๋ยวมันเกิด เดี๋ยวมันเกิดมายิงกูสเกลตรงสเกลต้านเนี่ย เปิดประตูเข้ามา อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ๊ะ สาม หก เก้า สิบสอง หก โอเค เผาไปเลย ก็ใครอยากเห็นว่าผมมีมอดอะไรบ้างครับ เปิด Too Many Item ให้ดูนะฮะ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็น เดี๋ยวเริ่มจากหน้าแรกครับ ก็อันนี้ก็เป็นปกติ อันนี้ก็เป็นพวกสปงสปาวสัตว์ต่างๆนะครับ ในมอดของผม นี่ครับ มี Ender Dragon ด้วย นี่นะฮะ แล้วก็มีพวกนี้ อืม ก็อันนี้ก็แบบเดิมครับ ก็มีนี่นะฮะ ก็มีอีกนะฮะ ไอเว็บสกรีน เว็บเครียดแค้นมาก ใช้ไม่ได้นะครับ เป็นมอดที่ใช้ไม่ได้สำหรับคอมผมนะฮะ ครับ ก็มีนี่ครับ มีตรงเต็มเลยฮะ เฮ้ย ว่าถึงไอ้พวกนี้ อดใจไม่ไหวครับ อืม เดี๋ยว หาเพิ่มอีกสักหน่อย หนึ่งสอง หนึ่งสอง อืม อดใจไม่ไหวจริงๆครับ นี้อดใจไม่ไหว มาสักสองอัน จัดเลยครับ ฮ่า แค่นี้กูไม่กลัวพวกมึงแล้ว ชิง มา ใครจะไฟท์ รู้เลย โอเค เอาแม่งขาดอีกอันนึง เอาพอดีนี่ว่ะ อ้อ บ้านกระทัดรัดนะครับ <laughs> เมื่อกี้จะขยายเพิ่มแล้วครับ อยู่แม่งอย่างเงี้ยแหละ อืม โอเค อืม ไอ้พวกนี้เก็บไว้ในกล่องนะฮะ อืม เก็บไว้ในกล่อง โอเค อืม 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 แยกไว้ในกล่องมั่งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพอเราตายตกหมดนะฮะ ผมยิ่งเป็นคนไม่ค่อยจำทางอยู่ด้วย อิชิง ถ้าเจ้าอยากเห็นว่า damage มันแรงขนาดไหนข้าจะให้ดู อืมอืมนี่นี่ ครับ มันสามารถใช้ได้สองข้างนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะ เอาเอาเอาดูข้างหน้าก็ได้ เอ่อ นี่นี่ นี่นี่นะ แต่อย่ากดเล่นนะครับ เสียหลอดเหมือนกันนะฮะ แล้วก็นี่ก็เหมือนในคลิปที่ไปถ่ายในเซิร์ฟ เอ็ม ซี เอ็กซ์ Cross นะครับ ก็จะสามารถติดข้างตัวได้นะฮะ เอ้า skin กูโหลดตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เมื่อกี้เล่นในเซิร์ฟ skin ยังไม่โหลดเลย เออ เงิบ เมื่อกี้เปิดเซิร์ฟเล่นเองกับเพื่อนนะครับ ก็ skin ไม่โหลดครับ อยู่ อ่า skin ธรรมดากันหมดเลยนะครับ มันปรับ ไอ้ มันเปลี่ยน skin ให้ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็ไม่ทันสังเกตนะฮะ โอเค ก็เอาเป็นว่ายังไงดีเนี่ย อ่า ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ไม่รู้ด้วย เย็นแล้ว ก็เอาเป็นว่า เหล็กเผาหมดแล้ว กาม หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า อ๋อ ไม่เป็นไร อันนี้ก็เก็บไว้ เดี๋ยว part หน้ามาเจอกันแล้วกันนะครับ ก็ อ่า สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ตอนนี้มันก็ มืดแล้ว นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองจะยี่สิบนะครับ ตีสองสิบหกนะครับ ก็มาถ่ายก็เมื่อกี้เพิ่งแยกกับเพื่อนกันนั่งเล่นเกมกันเนี่ยฮะ ก็เพิ่งแยกกะจากกันไปนะฮะ สักพักหนึ่ง ก็เลยมานั่งถ่าย single player เล่นเนื่องจากไม่มีอะไรทำนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์กันด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าถูกใจนะฮะ แต่ถ้าไม่ถูกใจนะครับ ก็กดให้เราหน่อยนะครับ คนสำหรับคนที่เข้ามาดูนะฮะ กดไลค์ให้เราหน่อยนะครับ เพื่อความ เพื่อความอะไรสักอย่างจากจากวงวงบนโลกนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทุกท่านด้วยนะครับ บ๊ายบาย